สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเย็นนี้ อี พี ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับผมผมผม รายการ Topic เด่นและ Comment เด่นเย็นนี้ครับเป็นรายการที่เอาเรื่อง Topic เด่นๆแล้วก็เรื่องเวลานั้นมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งเฮ้ย Topic หรือ Comment อะไรเด่นหรืออะไรฮากว่ากัน ใครชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลามากๆครับดูต่อแล้วกัน ไม่ใช่แบบนั้นไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มี topic อะไรวันนี้ผมเลือกมาแล้วผมว่ามั่นใจเลยว่ามีคนสนใจ topic นี้ประเด็นนี้อย่างเจาะลึกอย่างจึกเลาะแน่นอนครับไปไปดูกันครับ เอาละฮะเมื่อวานตอนเวลาสองทุ่มถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับมีเหตุการณ์หนึ่ง Facebook ไอ จี WhatsApp แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็มี Twitter นะครับมีรูปภาพไม่ขึ้นครับก็จะเป็น แฮชแท็ก เฟซล่ม ไอ จี ล่มนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีอะไรที่อัปเดตหรือมีอะไรเกี่ยวข้องกับเมื่อวานบ้างครับไปดูกันดีกว่านะครับ เฟซข้ากลับมาแล้วโชคดีที่รหัสจดไว้คือรหัสเข้าเฟซอันนี้ตอนนั้นใส่รหัสกูลุ้นเหมือนถูกหวยนะครับแฮชแท็กเฟซล่มนะครับ กูก็เป็น คือทุกดีไว้กูมานั่งเปิดดูแล้วเฮ้ยกูโดนแฮ็กปะวะ เคยเป็นไหมฮะเฮ้ยกูโดนเจาะอะไรหรือเปล่าวะ เป็นเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปดูคนอื่นดีกว่าว่าใครมีโมเมนต์อะไรยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปส่องกันครับไปเอาละฮะแบบนี้คือยังไงค่ะคนอื่นเข้าได้ละแล้วก็แฮชแท็กเฟซล่มนะครับก็จะเป็นการที่ต้องยืนยันตัวตน หรือยืนยันอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนเป็นการเข้ารหัสไว้สองครั้งใช่ไหมฮะ หรือการยืนยันสองสองสองเขาเรียกว่ายืนยันความปลอดภัยสองครั้ง เนี่ยแหละฮะกูเหวอ แล้วแม่งมีอย่างร้อยดีไว้กูต้องเปิดทุกอันเลยปะเนี่ย อ่ะไปดูคนอื่นกันดีกว่าว่าเขาจะมี reaction กับสิ่งนี้ยังไงครับไป จบค่ะสี่มีนาวันกระเทยผ่านศึกห้ามีนาวันโซเชียลมีเดียล่มนะครับแล้วก็แฮชแท็กเฟซล่ม ไอ จี ล่มนะครับผมเฮ้ย ชัดเจนไหมล่ะ มีคนเป็นเหมือนกัน ตอนแรกคิดอยู่ว่ามันโดนแฮ็กไหมพอเปิด Twitter มาหรือเปิดโซเชียลอื่นมาเออแม่งก็เป็นเหมือนกันหมด ทุกคนแม่งโล่งกันหมดเลย เออแล้วก็มีคนครับแคปอันนึงมาครับแล้วเขียนว่าโอ้ห้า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 เพิ่งรู้ว่า TrueMoney มันคุยกันได้ห้าห้าห้าแฮชแท็ก ไอ จี ล่มเฟซล่มนะครับแล้วก็ทวิตล่มนะครับเป็นข้อความของแอปแอปหนึ่งละกันที่ไว้จ่ายสตางค์นะครับไม่รู้ว่าเธอจะเห็นไหม TikTok ก็ทักไม่ได้ไลน์ก็ทักไม่ได้ เป็นการยิง noti เข้ามาเครื่องเราฮะ ใช่ดิ เธอไม่ล่มนี่ เออ ถ้ามึงมีโพสต์รูปได้กูก็เล่นนะแอปเนี้ย แต่มึงมีแค่จ่ายตังค์ไง <laughs> หยอกเล่นนะครับ เฉลยมาร์กกับอีลอนมัสก์ตบกันที่สุขุมวิทซอยสิบเอ็ด แฮชแท็กทวิตล่ม แฮชแท็ก ไอ จี ล่ม แฮชแท็ก เฟซบุ๊กล่ม แล้วก็เป็นแชทนะครับ อีลอนมัสก์ กับมาร์กตบกันที่ซอยสิบเอ็ด จบนี่สินะ เหตุผลที่ล่ม ไม่ใช่ดิ มึงอย่าเอาสองเหตุการณ์มารวมกันดิวะ อันนั้นวันผ่านศึกของกระเทยไทย แต่เนี้ยวันผ่านศึกของโซเชียลเน็ตเวิร์ก เออ มาปนกันไม่ได้นะ เดี๋ยวงง โอเค กูจะจารึกไว้ว่าวันที่ ห้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดหายนะครั้งใหญ่แอปล่มพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย แฮชแท็ก ไอ จี ล่ม แฮชแท็ก TikTok ล่ม แฮชแท็ก Facebook ล่ม แล้วก็เป็นรูป ไม่ต้องอธิบายนะฮะ พาดพิงขนาดนี้ก็เก่งสุดๆไปเลย ผมชอบนะ ความเป็นมีมอ่ะ ดูบันเทิงดีฮะ เอาละมึง ห้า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  แฮชแท็กเฟซล่มนะครับ แล้วก็เป็นแคปมาจากเป็นหน้าไลน์กลุ่มนะครับ ที่เขียนไว้ว่านี่อาจจะเป็นการแก้แค้นของพวกฟิลิปปินส์ ห้าห้า เนี่ยเหมารวมเก่งเนี่ย <laughs> เออ เน้นบันเทิง ข้อเท็จจริงไม่ยังไม่ต้อง ครัช เอาละฮะ โพสต์นี้ครับ ไอตัวต้นเรื่องครับ แฮชแท็กเฟซล่มนะครับ ไปดูนะครับว่าต้นเรื่องไงครับ ขออนุญาตเปิดอีกหน้าจอนึงฮะ เอาละฮะ เป็นการรายงานข่าวแล้วก็มีข้อความข้างล่างครับ เขียนว่าฮูตีทำลายสายเคเบิลใต้ทะเลแดงแล้ว ตัดสื่อสารเชื่อมสามทวีป เน็ต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลก ขออภัย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลก ส่อเดี้ยงนะครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ครับ ไม่รู้จริงเท็จยังไง แต่เป็นข้อมูลที่ออกมาทางการนำเสนอข่าวแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกข้อเท็จจริงหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เสพข่าวอย่างมีสติหรือว่าอย่างมีนัยสำคัญ หรือว่าอย่างที่เขาเรียกว่ามีการรายงานที่ยืนยันข้อเท็จจริงแล้วนะครับ อันนี้คือผมมาให้เห็นว่าแต่ละโพสต์เขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เออ เอาละฮะ แคปชั่นข้างบนนะครับ เรามันคนละชั้นนะครับ แล้วก็มีหน้าร้องไห้กำลังยิ้มร้องไห้แล้วก็เอียงข้างครับ แฮชแท็กครับ ไอ จี ล่มเฟซล่มนะครับ แล้วก็ด้านรูปข้างล่างครับ เป็น mrbeast อยู่ทางด้าน Twitter เป็นนกฟ้านะครับ ไม่ได้เป็น X นะครับ ไม่ได้เป็นตัวสีดำครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ เป็นคนที่กึ่งเขาเรียกว่าบาดเจ็บสาหัส ใส่เฝือกทั้งตัวนะครับ เป็น Instagram Facebook แล้วก็ WhatsApp นะฮะ โคม่านะเราอะ แหมนกฟ้าก็เหมือนกันน่ะ รูปมึงก็ไม่ขึ้น ก็มีผลกระทบเหมือนกันแหละ เออ โพสต์ถัดมานะครับถ้าทวิตล่มกูก็คงนะครับแล้วก็แฮชแท็กเฟซล่มแฮชแท็ก ไอ จี ล่มครับแล้วก็เป็นรูปเกี่ยวกับมนุษย์ยุคหินกำลังใช้หินกระเทาะกันนะครับ เราจะเข้าไปสู่ยุคหินทันทีฮะ สื่อสารกันผ่านนกพิราบฮะ นึกลึกกว่านั้นหน่อยก็สัญญาณควัน ไม่ใช่แบบนั้นฮะ เออเกินไป เอาละฮะในเวลานี้อาจจะมีหลายๆคนยังเข้า Facebook ไม่ได้นะครับก็มีวิธีการแนวทางของคนคนหนึ่งครับเขาแนะนำไว้นะครับใครที่ยังเข้า Facebook ไม่ได้เราทำขั้นตอนมาให้ลองทำตามแบบแนวทางกันนะคะเราใช้ระบบ Android อาจจะขึ้นไม่เหมือนกับเราก็ได้ เพราะ YouTube ค่ะเขาเขียนไว้นี้นะครับแล้วก็ Hashtag ยู เอ่อ Facebook ล่ม ไอ จี ล่มนะครับก็จะมีวิธีการล้าง cache ครับก็คือหมายความว่าเข้าไปที่แอปพลิเคชันแล้วก็ไปเลือกที่ล้างไฟล์ cache นะครับหรือว่า Stop App ก่อนนะครับก็เป็นวิธีช่องทางหนึ่งที่เป็นการเคลียร์ข้อมูล cache หรือว่าเป็นข้อมูลที่ save ข้อมูลเดิมไว้เพื่อเป็นการล้างมาใหม่นะครับแต่ไม่ไม่ได้ล้างรหัสผ่านนะล้างแค่เหมือนไฟล์ขยะหรือไฟล์ที่มันจำอันเก่าก่อนจะล่มไว้เงี้ยครับอาจจะช่วยได้นะครับลองดูนะครับสำหรับใครที่ใช้ Android แต่ iPhone ล่ะครับถ้ายังไม่ได้ก็ลองลบแล้วลงใหม่ดูนะครับแล้วก็ลอง restart หรืออัปเดต iOS ตัวใหม่ล่าสุดดูนะครับอาจจะช่วยได้นะครับ เอาละฮะแล้วก็อีกหนึ่งแฮชแท็กที่ดังไม่แพ้กันครับแฮชแท็กออนะครับหรือว่าคุณอุงเอิงนะครับก็จะมีการขุดลงไปแม้กระทั่งการปั๊ม ไอ จี หรือปั๊มอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดผู้ติดตามมากขึ้นนะครับก็มีคนไปย้อนดูนะครับหรือว่าไปย้อนดูทาง Facebook เก่านะครับที่คุณเก๋ไก่ได้แท็กคุณองเอิงไว้แล้วที่คุณองเอิงบอกว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่สนิทกันนู่นนี่นั่นนะครับก็เป็นวิธีการขุดกันนะฮะแล้วก็ล่าสุดครับ Account TikTok ของคุณอุงเอิงนะครับก็ถูกแบนไปนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ยังไงต่อไปครับไปรอชมกันได้นะครับอันนี้ขอสรุปไว้คร่าวๆสั้นๆแบบนี้เพราะไม่อยากไม่ได้อยากขึ้นภาพหรือไม่ได้อยากขึ้นอ่าเป็นข้อความที่ให้เห็นเพราะมีข้อความบางข้อความรุนแรงและอาจจะเสี่ยงหลายๆเรื่องได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ยังดูอยู่จนจบแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ และใครชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับแล้วก็อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและยินดีต้อนรับและเอาไปปรับปรุงนะครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราและพวกคุณนะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักโซเชียลอะไรโซเชียลอะไรโซเชียลแล้วก็ ช่องแชทที่คุณชอบก็คือส่งให้คนอื่นเขาดูได้นะครับ แล้วก็จะเป็นการช่วยเหลือช่องไปในตัว และเป็นการช่วยสนับสนุนช่องและสุดท้ายเป็นการทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้คลิป และก็ขอเป็นแบบสุภาพชนนะครับ เพราะเราสนับสนุนเรื่องของเขาเรียกว่าพื้นที่ส่วนบุคคลหรือว่าหลาย ๆ อย่าง คือความคิดเห็นส่วนตัวมีได้ แล้วเราก็มาถกกันหรือว่ามีอะไรที่มาหักล้างกันอันนี้ยินดีต้อนรับและยินดีรับฟังนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วย ไป